ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรพจน์ ปิ่นทองดี ปัจจุบันผมประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับประวัติทางด้านการทำงานเป็นอดีตรองคณบดีฝ่ายวิชาการและกฎหมายอดีตรองคณบดีฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ปัจจุบันก็ได้รับมอบหมายในการสอนในรายวิชากฎหมายธุรกิจกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วก็กฎหมายปกครองครับส่วนประวัติทางการศึกษาจบ นิติศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จบรัฐศาสตร์เอกการเมืองการปกครองเกียรตินิยมอันดับ2มหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตยสภา ประกาศนียบัตรว่าความจากสภาทนายความนิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ในแง่ของประสบการณ์การทำงานนะครับในขณะที่ ดำรงตำแหน่ง รองคณบดีฝ่ายวิชาการและกฎหมายก็ได้มีหน้าที่ในการร่างสัญญาแล้วก็ร่างสัญญาทางปกครองนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยกรณีที่มีคู่พิพาทภายในหน่วยงานครับ แล้วก็ในแง่ของการสอนก็จะรับผิดชอบสอนในวิชากฎหมายธุรกิจกฎหมายทางแพ่งกฎหมายปกครองและกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ ในแง่ของ แรงจูงใจนะครับมูลเหตุจูงใจที่มีความสนใจใน อนุญาโตตุลาการนะครับเนื่องจากว่าในการระงับข้อพิพาทนะครับเราจะทราบกันดีว่าข้อพิพาทเนี่ยจะมีอยู่หลักๆอยู่2กระบวนการใหญ่ๆก็คือกระบวนการกระแสหลักซึ่งเป็นกระบวนการทางศาลแล้วก็เป็นการระงับข้อพิพาททางเลือกซึ่งการอนุญาโตตุลาการนะครับเป็นการระงับข้อพิพาททางเลือกทางหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ในอนาคตจะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นไปเรื่อยซึ่งจะเป็นกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะเป็นกระบวนการในการระงับข้อพิพาท ที่จะ เป็นการทำให้คู่ความเนี่ย เกิดความสบายใจเพราะว่าเป็นผู้เลือก ตัวผู้พิจารณาคดีเองแล้วก็ จะเป็นการลดภาระงานของทางงานระบบของศาลด้วยครับ ในแง่ของความพร้อมอันนี้ยังไม่มีความพร้อมครับคิดว่าน่าจะดำเนินกระบวนพิจารณาในภาษาไทยก่อนครับ ในระบบการดำเนินกระบวนพิจารณาซึ่งในปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่า ในสื่อ ในการพิจารณาคดีหรือว่าการทำงานต้องใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นจำนวนมากครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีความพร้อมแล้วก็ได้ศึกษาพัฒนาตัวเองในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในทุกรูปแบบครับ